ที่เด็กอะค่ะไปฉีดวัคซีนปฏิเสธไม่ได้ว่าลูกอะค่ะอาจจะมีไข้เกิดขึ้นได้ สิ่งที่คุณแม่ควรมีติดบ้านไว้เลยคือปรอทวัดไข้ของเด็กนะคะเนาะเพราะว่าเด็กเองเราจะไม่ใช้วิธีการคือจับศีรษะแล้วก็แบบว่าอุ้ยลูกมีไข้ตัวร้อนเราสามารถใช้เป็นปรอทวัดไข้ตัวนี้ได้ ตัวนี้นะคะเนาะใช้งานง่ายเป็นแบบดิจิตอลอ่านผลง่ายแล้วก็แปลผลเร็วนะคะเนาะวิธีการใช้งานกดตึ๊ดนะคะเนาะตึ๊ดแป๊บหนึ่งปึ๊กนะคะเนาะเขาก็จะแบบมีสัญญาณนะคะติดอ่ะพอติดปุ๊บนะคะคุณแม่ก็ดูแลนะคะเนาะหนีบรักแร้ลูกแบบนี้นะคะเนาะแล้วก็จับไว้นะคะประมาณสักเกือบเก้าวินาที เครื่องก็จะประมวลนะคะอุณหภูมินะคะออกมาอ่ะถ้าติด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 แบบนี้นะคะก็อ่านผลเห็นไหมคะอย่างตัวนี้นะคะเนาะ สามสิบหกจุดสี่ แปลผลนะคะเป็นสีเขียวนะคะคุณแม่ก็จะได้สบายใจว่าอ๋อโอเคลูกฉันไม่มีไข้นะพอใช้งานเสร็จก็ปิดเครื่องแอลกอฮอล์ paint นะคะตรงบริเวณปลายปรอทแล้วก็ปรอทนะคะเนาะนุ่มนิ่มมากเลยแล้วก็คุณแม่ซื้อไปค่ะจะมีกล่องแบบนี้ถ้าสมมุติว่าคุณแม่หากังวลกลัวว่าลูกจะมีไข้โบแนะนำว่าซื้อปรอทติดบ้านไว้อุ่นใจเวลาที่น้องค่ะรู้สึกหัวลุมๆเมื่อไหร่ก็หยิบจับวัดถ้าน้องมีไข้ก็ดูแลปฐมพยาบาลลูก